นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และบิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ <coughs> ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน มารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่ได้ตั้งใจสร้างกุศลในครั้งนี้และบรรดามนุษย์ที่เกี่ยวข้องในฐานะคนในครอบครัวรวมกระทั่งถึงบรรดาดวงวิญญาณที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วมีบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางรถเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้ด้วยบุญนี้ขอให้ทุกคนนั้นพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้าย อาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรการากินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรค เวรกรรมให้มลายหายไปมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาให้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถา วาลิวหาปุละปะลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปเต อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิชโต สาเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนรโสยถามานิโชติละโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัน วันตาลายโยสุขีทีคายุโก ภาวะอาภิวาทนสีลิสานิจจังอุทาปจายโน จัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอ้าวบุญเกิดแล้ว ร้อย ถูกเอาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์เอ้ย
วันนี้วันเกิดด้วยหลวงพ่อ
มันเกิดอ่ะพิติพัฒน์ คงสมทรงเป็นวันคล้ายวันเกิดทำบุญกุศล
เขาฝากมาค่ะ
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับบุญกุศลด้วยใครฝากมา
ลูกค้าปลาค่ะ
เธอ รับฝากมาเหรอ
จ้ะ
หรือของเธอ
ของลูกค้า
ลูกค้าฝากมาครับ
อ๋อสาธุขอ
ของลูกค้าที่
ให้ลูกค้าของเธอจงมีความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทองมีบุญบารมีสติปัญญาร่างกายแข็งแรงด้วยเถิ
ก็เคาะหัวให้
น การ เป็นเราอะไรกัน อ้าว สิ่งใดๆที่อยู่ในร่างนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลให้มีแต่ความผ่องใสเบิกบานมั่งคั่งร่ำรวยจิตใจบุญบารมีเต็มเปี่ยมสติปัญญาแหลมคมในร่างนี้ได้สร้างกุศลด้วยเถิน ร้อย